สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่อง Physics Lab นะครับ เรื่องการเหนี่ยวนำไฟฟ้าครับ กิจกรรมที่1นะครับ กิจกรรม Pitch Ball วิธีการดำเนินกิจกรรมนะครับ 1. นำอิเล็กโทรสโคปแบบลูกพิช ลูกเล็กทำด้วยโฟมเม็ดโฟมนะครับห่อด้วยฟอยล์เตรียมไว้ ขั้นตอนที่2นะครับนำผ้าสักหลาดขัดกับหลอดให้เหลือแต่ประจุเพียงชนิดเดียวนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับตรวจสอบว่าหลอดมีประจุหรือไม่โดยการเหนี่ยวนำลูกพิชนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับนำผ้าสักหลาดขัดกับแผ่นเปอร์สเปกให้เหลือแค่ประจุเดียวนะครับ ขั้นตอนที่ 5 ตรวจสอบแผ่นเปอร์เปกว่ามีประจุหรือไม่โดยการเหนี่ยวนำลูกพิชครับ
อันนี้แขนใหญ่ไม่เท่ากันวิชานี้
สรุปผลนะครับ เมื่อนำวัตถุไปขัดจนเกิดการแลกเปลี่ยนประจุ จะทำให้เหลือเพียงประจุเดียวนะครับ เมื่อการเหนี่ยวนำในลูกพิชเป็นกลางไฟฟ้านะครับ ประจุจะต่างกัน ก็จะถูกดูดมาทำให้ลูกพิชดูดเข้ามาหาวัตถุ เพื่อประจุที่ต่างกันจะออกแรงดึงดูดต่อกันครับ การทดลองต่อไปนะครับอิเล็กโทรสโคป นำอิเล็กโทรสโคปจานโลหะที่มีแท่งโลหะเป็นตัวนำไฟฟ้ายึดไว้บนแก้วพลาสติก ที่มีฉนวนใช้แผ่นฟอยล์บางๆ ที่เป็นตัวนำไฟฟ้านำน้ำหนักเบาเตรียมไว้ ข้อที่2นะครับนำหลอดขัดวัตถุถูๆกับผ้าสักหลาดให้เหลือแต่ประจุเดียวครับ ข้อที่3ครับตรวจสอบว่าหลอดมีประจุหรือไม่โดยเหนี่ยวนำกับแท่งที่มีประจุแท่งโลหะด้านบนครับ ข้อที่ 4 ตรวจสอบชนิดของประจุโดยหลังจากเหนี่ยวนำให้ต่อสายดิน ใช้นิ้วแตะและนำหลอดออกครับ ข้อที่3นะครับนำแผ่นเปอร์สเปกขัดถูกับวัตถุหรือผ้าสักหลาดนะครับ ให้เหลือเพียงประจุเดียว ข้อที่4นะครับตรวจสอบว่าแผ่นเปอร์สเปกมีประจุหรือไม่ โดยการเหนี่ยวนำกับแท่งเหล็กโลหะด้านบนครับ ข้อที่5นะครับตรวจสอบว่าชนิดประจุหลังจากการเหนี่ยวนำให้นำสายดินใช้นิ้วและนำแผ่นเปอร์สเปกออกครับ
เหมือนกับว่า
น็อตมือฟัง
ไอ้สายดินเรามันดูดกระแสออกเยอะเกินอะ
มาของกูก่อน
ตัดข้อหนังกาแล้ว ตัดข้อหนังกาแล้ว
เข็ดแล้วนี่
มันขยับไอแซนเขาให้ จ่อนิดนึงมึง
สรุปผลการทดลองนะครับ พบว่านำวัตถุเหนี่ยวนำกับแท่งโลหะด้านบน แผ่นฟอยล์ จะกางออกแต่เมื่อนำออกแผ่นฟอยล์จะขบลงเหมือนเดิม สรุปได้ว่าหากวัตถุนี้มีประจุนำไปเหนี่ยวนำกับจานโลหะ จะเกิดการดูดประจุที่ต่างกันขึ้นมา ทำให้บริเวณแผ่นฟอยล์ที่มีประจุที่เหมือนกันรวมกัน ส่งผลให้แผ่นฟอยล์กางออก และหากวัตถุเป็นประจุ บวก เมื่อใช้นิ้วแตะทำให้ฟอยล์เป็นกลาง และทำให้ประจุจากภายนอกเครื่องที่เข้ามาหาประจุภายใน และนำวัตถุออก ภายในตัวนำไฟฟ้าจะเหลือเพียงประจุลบ นิดเดียวทำให้ประจุเหมือนกันผลักกันส่ง ผลให้แผ่นฟอยล์ดูกางออกนิดนึงค้างไว้เสมอ จึงสรุปได้ว่าแผ่นเปอร์สเปกเป็นประจุบวก และหากนำวัตถุประจุลบ เมื่อใช้นิ้วแตะทำให้ฟอยล์เป็นกลาง และนำประจุลบภายในเครื่องออกไป หาประจุบวกภายนอกและนำวัตถุ ออก ภายในนำไฟฟ้าจะเหลือเพียงประจุบวกทำให้ประจุเหมือนกันผลักกัน ส่งผลให้แผ่นฟอยล์กางออกค้างไว้เสมอ สรุปผลได้ว่า หลอดไฟ เป็นประจุลบครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ ชนิดของแรงระหว่างประจุไฟฟ้านะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ถูปลายหลอดด้วยผ้าสักหลาดเพื่อนำประจุ แล้ววางไว้บนฉนวนไฟฟ้าแก้วพลาสติกนะครับ ในที่นี้ หลังจากนั้น ทำเช่นเดียวกันกับอีกหลอดหนึ่ง แล้วถือไว้ปลายหลอดที่มีประจุเข้าใกล้กับหลอดแรก ที่วางไว้ สังเกตและบันทึกผลนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับ ถูปลายหลอดด้วยผ้าสักหลาดเพื่อให้ประจุ แล้ววางไว้บนฉนวนไฟฟ้า หลังจากนั้นถูบนสเปก ด้วยผ้าสักหลาดและถือไว้บน เพอร์เพก เทปนำประจุที่เข้าใกล้หลอดแรกวางไว้ใช้สังเกตผล
เวี่ยงนี่แหละเวี่ยงนี่แหละ
อันนี้เอานะ
ไม่
ต่อรู้ต่อเห็น ต่อแบ่งไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาเบี้ยงเลย
เอ้ยกูแกให้ก็ได้
มึงคนจิตใจดีไม่หลักขโมย
ใจดีอ่ะ
ช่วยกันจัง
พ่อใจหลับหลับขึ้นไปคนเดียวก่อน
ได้แล้ว
แน่นอนเลยดูตังค์
เกี่ยวหน้าแล้ว
มึงสีซ่าสียาสียา
น่าจะได้
โอ้โห
ลองดู
ไม่รู้ไม่บอกใคร
ไม่ได้ไม่
สรุปผลการทดลองนะครับ พบว่าแรงระหว่างหลอดกับหลอดเป็นแรงผลักต่อกัน เพราะ ประจุทั้งคู่นะครับ เป็นประจุเดียวกัน ส่วนแรงระหว่างหลอดกับแผ่นเปอร์สเปกนะครับ เป็นแรงดึงดูดต่อกัน เพราะประจุทั้งคู่เป็นประจุต่างกัน และพบว่าหลอดมีประจุที่เป็นลบ และแผ่นเปอร์สเปกเป็นประจุที่เป็นบวกครับ